สวัสดีค่ะ เซลล์พี่นุ่น MG ยืนหนึ่งไม่ยอมนั่งการันตีด้วยยอดขายอันดับหนึ่งกลับมาพบกับช่อง YouTube เซลล์พี่นุ่นยืนหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้พี่นุ่นอยู่กับรถ MG Extender กระบะ 4 ประตูเกียร์ออโต้ยกสูงรุ่นนี้ขับ 2 นะคะ ราคาค่าตัวของน้องอยู่ที่ 889,000 บาท ได้รับส่วนลดสูงสุดมูลค่าถึง 300,000 บาท เหลือเพียง 589,000 บาทเท่านั้น ซึ่งพี่นุ่นทำคลิปรีวิวค่ะ ผ่านทางช่องทาง YouTube เซลล์พี่นุ่นยืนหนึ่งนะคะ ไปหลายคลิปวิดีโอมาก ๆ เลย ก็ฝากคุณลูกค้าสามารถเข้าไปรับชมรีวิว ผ่านทางช่องทาง YouTube ได้เลยนะคะ แต่วันนี้พี่นุ่นจะพามาชมรีวิว การแต่งล้อแม็กขอบ 18 สไตล์ออฟโรดเท่ๆ กับ MG Extender คันนี้ จะพาไปดูว่าจะหล่อเท่ขนาดไหนค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าคันนี้ค่ะเป็นการ minor change หรือ generation นะคะ รุ่นที่ 2 แล้วของเจ้า MG Extender ค่ะ มาพร้อมกับดีไซน์กระจังหน้าค่ะ ตกแต่งด้วยโครเมียมขนาดใหญ่ค่ะ พร้อมโลโก้ MG ค่ะ ขนาดใหญ่บริเวณตรงกลางค่ะ ข้อดีของกระจังหน้าขนาดใหญ่ตัวนี้นะคะ จะช่วยระบายความร้อนในห้องเครื่องค่ะสำหรับลูกค้าที่เดินทางค่ะ ติดต่อกันหลายชั่วโมงค่ะ จะทำให้ห้องเครื่องค่ะไม่ร้อนค่ะทำให้การขับขี่มีประสิทธิภาพที่ดีเยี่ยมอย่างแน่นอน มาพร้อมกับไฟด้านหน้าที่เป็น Full LED ค่ะ พร้อมระบบ Daytime Running Light เปิดปิดอัตโนมัติ โคมไฟด้านบนจะเป็นไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟหรี่ ส่วนด้านล่างจะเป็นโคมไฟส่องสว่าง ที่ต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้ค่ะ มีการทำมาได้แบบหล่อ แล้วก็ทำให้รถดูสปอร์ตและพรีเมียมอย่างมาก ๆ เลย ล้อแม็กค่ะ รุ่นนี้ค่ะ มาพร้อมกับล้อแม็กขอบ 18 ค่ะ ที่ติดตั้งมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้ว แต่คันนี้ค่ะ เซลล์พี่นุ่นพามาดูแนวทางการแต่งล้อแม็กสไตล์แบบออฟโรดเท่ๆค่ะ รุ่นนี้ค่ะเป็นล้อแม็กขอบ 18 จับคู่กับยาง All Terrain ค่ะ ดีไซน์นะคะของล้อแม็กรุ่นนี้เป็นสี Matte Bronze หรือสีน้ำตาลไหม้นั่นเองบอกเลยว่าหล่อเหลาลงตัวมากๆค่ะคุณลูกค้า ซึ่งซีรีส์ยางคันนี้จะเป็นที่ 265 60 R18 ค่ะ ยาง All Terrain ค่ะ คือยางที่ต้องบอกว่าสำหรับขับขี่ถนนในเมืองถนนลาดยางขับขี่ได้อย่างดีเยี่ยมและมีประสิทธิภาพสำหรับสายออฟโรดตัวนี้ขับขี่ในเส้นทางถนนออฟโรดที่แบบไม่โหดมากนะ บอกเลยว่าขับดีมากๆเลย ดีไซน์ด้านข้างค่ะ รุ่นนี้มาพร้อมกระจกค่ะ โครเมียมที่มาพร้อมกับไฟเลี้ยวค่ะ ปรับพับไฟฟ้าค่ะ Extender ค่ะ ติดตั้งค่ะ บันไดด้านข้างนะคะ ตัวนี้เป็นพลาสติกหรือโพลีพีอินค่ะ แข็งแรงทนทานรองรับน้ำหนักได้จริง ใช้ไปนานๆ ไม่เป็นสนิมอย่างแน่นอนค่ะ เบ้ามือจับตกแต่งด้วยโครเมียมตัวนี้มาพร้อมกับ Smart Keyless เรียบร้อยแล้วคุณลูกค้าบอกเลยฟังก์ชันรถคันนี้นะน่าใช้มากๆเลย ดีไซน์ด้านหลังค่ะ ต้องบอกว่ากระบะ 4 ประตูของเรามาพร้อมกับกล้องมองหลังหรือกล้องถอยหลังติดตั้งมาจากโรงงานให้เรียบร้อยแล้ว การตกแต่งตัวนี้จะเป็นสีดำตัดด้วยสีแดงคุณลูกค้า และดูสิสัญลักษณ์ Extender ด้านหลัง กันชนด้านหลังหรือบันไดด้านหลังเราก็ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนี่เลยค่ะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหลัง 2 จุดสำหรับสายครอบครัวแต่บอกว่าพี่อยากได้รถกระบะที่สามารถขนได้เยอะจุได้จริงค่ะ รุ่นนี้ตอบโจทย์แน่นอนค่ะคุณลูกค้ากระบะของเรานะคะ ตัวนี้ค่ะรองรับน้ำหนักได้สูงสุดถึง 3,000 กิโลเลยคุณลูกค้า และเรามาดูภายในกันดีกว่า รุ่นนี้เป็นตัวท็อปสุดค่ะ ภายในจะเป็นสีน้ำตาลตัดด้วยสีดำเป็นเบาะหนังนะคะ มาพร้อมกับหน้าจอทัชสกรีนขนาด 10 นิ้ว ที่เชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะคุณลูกค้า และตัวนี้สามารถดู แบบแผนที่ได้ผ่านทางหน้าจอเลยค่ะ แต่ต้องบอกว่าเป็นเบาะนะคะที่เป็น manual นะคะสำหรับลูกค้าที่สอบถามเซลล์พี่นุ่นมา รุ่นนี้เป็นเบาะ manual ปรับได้ถึง 4 ระดับเลย และนี่เลย ปีการผลิตค่ะสำหรับลูกค้าหลาย ๆ ท่านเลยค่ะ ปีการผลิตคือ 2023 นะคะ เดือน 5 นะคะ คุณลูกค้า ในราคาที่รับส่วนลดสูงสุดถึง 300,000 แบบนี้ บอกเลยว่ารถปีไม่ลึกนะจ๊ะ ด้านหลังค่ะนี่เลยค่ะ ห้องโดยสารด้านหลังค่ะ เขาได้สมญานามว่า SUV ในร่างของกระบะ เราเคลมเลยว่าเป็นรถที่มีห้องโดยสารกว้างที่สุดนะคะ ในรถคลาสเดียวกันสำหรับ 4 ประตูเกียร์ออโต้ MG ให้ห้องโดยสารนะคะทำมาได้กว้างที่สุดอย่างแน่นอนเลย เดี๋ยวเราไปสรุปรายละเอียดพร้อมโปรโมชั่นดีกว่าว่า น้องแต่งล้อแม็กสไตล์ออฟโรดเท่ๆอย่างนี้พี่นุ่นจัดโปรโมชั่นอะไรให้กับคุณลูกค้ากันบ้าง สำหรับคันนี้ค่ะ กระบะ 4 ประตูเกียร์ออโต้ยกสูงขับ 2 เครื่องยนต์ 2.0 ดีเซลเทอร์โบ 161 แรงม้านะคะคุณลูกค้า ราคาค่าตัวของน้องอยู่ที่ 889,000 บาท ได้รับส่วนลดสูงสุดถึง 300,000 บาท เหลือเพียง 589,000 บาทเท่านั้นนะคะ และยังแต่งล้อแม็กขอบ 18 หล่อๆเท่ๆสไตล์ออฟโรดซึ่งดีไซน์ลายล้อแม็กคุณลูกค้าสามารถเลือกได้มากกว่า 30 ลายเลย หรืออยากจะแต่งสไตล์ไหนไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้ากันชนหลัง roll bar หรือชุดแต่งของ S Sporty คุณลูกค้าก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้ที่ช่องทางเพจ Facebook เซลพี่นุ่น MG หรือช่องทาง YouTube เซลพี่นุ่นยืนหนึ่งหรือจะโทรศัพท์สายตรงมาที่ 0800602328 อีกหนึ่งช่องทางค่ะ @nunesalesmg @นุ่นเซล MG นะคะ เป็น Line Official ของพี่นุ่นเองจะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆนะคะ คลิปวิดีโอหน้าคุณลูกค้าอยากให้เซลล์พี่นุ่นพามาชมรถ MG รุ่นไหน พร้อมโปรโมชั่นจัดหนักจัดเต็มอะไรก็สามารถคอมเมนต์ผ่านใต้คลิปวิดีโอนี้ไว้ได้เลยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอให้เซลล์พี่นุ่นด้วย ราคานี้ส่วนลดนี้รีบมีรถมีจำนวนจำกัดคุณลูกค้าทักเข้ามานะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ